ทุกเมื่อนี่กูห้างกินกับบริษัทดีแท็กเข้าใจไหมรับ,บสภัพสกลน,นครกูมีลูกอยู่สองคนเข้าใจไหมไม่ปเป็นใครหัม่มยังไม่เล่าเรีนเข้าใจไหมเข้าใจไหมเฮ้ยอยากได้ก็าไปถ้าพ่ออายคนนะ่ะย่างเมียคนอื่นนะ่ะสุขคุ้ยเข้าใจไหมเนฮะ้ยพิสูจน์ช่างดีส่องฟุตแล้วสิงสุขคุ้ยเอ้ ขาบอกไอ้ควนกับสวนกันไปสีเลยเข้าใจไหมบักควยบักกวยสารของมนุษย์

เราบังไว้ราชพัฒน์สกลนครเข้าใจไว้ซ้มน่นะี่ยมีเงินทองก,กูบะเข้าใจไว้จำไว้ไวอ้พไว้ยิบพองเข้าใจไมสิบบาทนี่ภาพภาพเยอีคุยอ้บังไว้ภาพภาพเดียวเ่ยคุยงัว